สวัสดีครับพี่น้องคนชนบทหากินหมานนะครับผม มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปโดนครับผม <laughs> มื้อนี้สิพามาเตรียมเหยื่อ อ่าไปใส่เบ็ดโฟมปลากดนะครับพี่น้อง ช่วงหน้าแล้งๆหรือว่าหน้าหนาวนะครับพี่น้องน้ำบ่ไหลเนาะ ตกปลากดบ่ได้เราก็ตกใส่วิธีแค่ <coughs> ใส่เบ็ดโฟมครับพี่น้อง เดี๋ยวสูตรเหยื่อมีหยังก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมรับรองว่าหมานแน่นอนครับผม สำหรับ ส่วนผสมนะครับผมกับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องนี่เป็นเลือด เลือดงัวนะครับ นี่เป็นมันงัวพี่น้อง จริงๆใส่เป็นมันหมู ก็ได้ครับพี่น้อง แต่นี่พอดีผมหามันงัวได้นะครับผมใส่เป็นมันวัวนะครับ เป็นก้อนๆนะพี่น้อง นี่ครับไข่งัวนะครับมันงัว เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ พอดีเบ็ดนะพี่น้อง นะครับ หลักอีกส่วนผสมส่วนหนึ่งครับที่สำคัญขาดไม่ได้ครับพี่น้อง หัวเชื้อนะครับเป็นของโอเมก้าครับ โอเมก้า ปลาสวายปลาหนังนะครับ สวายปลาดุกปลากดนะครับผมตัวนี้นะครับผมใส่แค่สามอย่างพี่น้อง ในการเห็ดเหยื่อ ปักเบ็ดโฟมปลากดนะครับพี่น้องไม่แค่นี้ครับผมเดี๋ยวมาหั่นมันเนื้อกันนะครับ หั่นก็เอาตามพอดีตามตัวเบ็ดเด้อพี่น้องเบ็ดน้อยเบ็ดใหญ่ก็หั่นตามตัวเบ็ดครับ หั่นตามตัวเบ็ดที่พี่น้องใส่นะครับ สำหรับผมก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง จริงๆอะหามันหมูก็ได้เด้อครับมันหมูก็ดีกันครับพี่น้องถ้าหามันหมูได้เนาะมันหมูมันเนื้อ ได้ไหมครับผม เนี่ยสำหรับผมผมจะหั่นประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ พอดีตัวเบ็ดนะครับ หั่นแป๊บนึงครับผม หลังจากที่เฮาหั่นเสร็จแล้วเนาะพี่น้องมันก็จะประมาณนี้ครับผม <laughs> นี่เนาะ คือหั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วครับ เอาชิ้นพอดีเกี่ยวเบ็ดนะพี่น้องนะ นี่นะครับ ชิ้นจะพอดีเกี่ยวเบ็ด <coughs> ถ้าหามันงัวใดกับมันงัวพี่น้อง ถ้าหามันหมูใดกับมันหมูก็ดีกันครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็จะมาใส่เลือดนะครับ ใส่เลือดก่อนนะครับ บับเข้าไป นี่ผมใส่มันมันงัวนะครับพี่น้อง หรือว่าไข่งัวนะครับ เลือดนี่ก็เป็นเลือดงัวได้พี่น้องเด้อ นี่นะครับนี่เป็นเลือดงัว นี่ครับขายบ่ได้หัวเชื้อครับผม ใส่หัวเชื้อนะครับขั้นตอนต่อไปนะพี่น้อง แกะบอกแล้ว <laughs> หนาวพี่น้องมือเริ่มแข็งไปแล้วครับผม นะใส่หัวเชื้อนะครับ ขยาวก่อนพี่น้อง ใส่ประมาณจะครึ่งขวดกับพ่อครับผม จากนั้นก็ผสมให้มันเข้ากันครับพี่น้อง สีมันก็จะออกประมาณนี้แหละครับ นี่หลายครับดำหมดเลย ขวดหนึ่ง นี่ จะได้เข้มข้นเข้มข้นนะพี่น้อง ดำหมดเลยขวดหนึ่ง นี่นะครับหลังจากเขา ใส่แล้วแบบนี้นะครับพี่น้อง จะสีแดงๆแบบนี้เนาะ โอเคครับเท่ากับ ใส่กระปุกไว้ได้พี่น้อง นี่ครับหากระปุกแบบนี้ครับใส่ไว้ ขึ้นแนนใส่กระปุกครับ <laughs> นี่ก็เป็นกระปุกเก่าครับผมกระปุกเหยื่อเก่าผม นะครับใส่กระปุกไว้ แค่นี้เองพี่น้องง่ายๆครับผม ใส่กระปุกไว้ ก็ถ้าเป็นนา ตอนนี้มันเป็นนาหนาวๆนะพี่น้องก็ ใส่เวลาหลายมือจักหน่อยครับ สี่ห้ามื้อ จริงถ้าเป็นหน้าร้อนๆก็ สองสามมื้อได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ มันหมูก็ได้เด้อครับ มันงัวก็ได้เด้อพี่น้อง เอาที่เอาที่หาอะไรหาสะดวกครับผม มันหมูเลือดหมูครับ นี่ก็มันงัวผมก็ใส่เลือดงัวพี่น้อง นี่จะได้กระปุกหนึ่งพอดีครับ นี่ แค่นี้เองครับผม เสียดาย เก็บก่อน <laughs> นี่นะครับ เต็มพอดี เป๊ะ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจังใดก็มารอชมผลงานเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นสี่หามือนะครับ ผมจะไปใส่เบ็ดโฟมให้เบิ่งพี่น้อง มาประมาณแล้วรอชมครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็ ชื่นชอบนะครับผม ในวิธีการหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง วิธีบ้านๆเนาะ ก็ฝากกดติดตามนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นำกันครับผม เป็นกำลังใจให้คนในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีเคล็ดลับมีหยังดีๆก็สิมาแนะนำพี่น้องคือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้จบส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ